ลุกขึ้นหลังสาวมาแน่ผมสาวดาวมาไม่คนชอบไปไหนผมก็ยินดีมาสีสาวมาระบงมาสีสาวมาระบงแม่ขึ้นก็คงเยี่ยมมันคนสวยดัดดาน้องนัวดัดดาน้องนัวมันคนสวยไม่มารู้สิ่งอย่าได้ไอ้เราที่ยังไอ้สิมาลำคงโอพี่สมยงไอ้นี่มาว่าแม่เป็นกายบ่มา มาให้มามาเบาเอาไรละมันสุเนวขอแต่เพียงน้องแก้วที่มามวนกันเอาไว้มันถึงใจก็จังเหลือนอนบ้านบ้านอยากมาเยี่ยมมาพยาแสสดาเรื่องบ้ายาอยู่เรือจากสมาดีวันเล็กตามว่าสุมาเสียใจเจ้ามาหมดฉันมาอยากฆ่าจำหัวเอาแต่มัว ตายมันที่สิริภาษาเทพ สิริภาษาเทพมามาสมกันจะบอกว่าอย่าไปต่อ อันสั้นพี่น้องนาเวที แล้วพี่เจ้าผู้เอวดีๆก็แพ้แดนเซอร์บนเวทีในวันนี้นะครับขอบคุณท่าน นายกสันติชัยนะครับชัยภาครับท่านนายกเทศมนตรี สาวสองตาท่าทางก็คือยังเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมเป็นกองร้องก็ปล่อยให้น้องอะไรกันสุขของคนเดินหัวพันคืนไฟแล้วก็หลายหลายการไปละพันว่ามันลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์เด็กว่าสาวไปเปลี่ยนบอกแม่ห้างจนใจ สาว คนน้องอายผู้ตอนชอบทางสาวแม่ห้างกระงามคำแป้งเอิญไปไม่แฟนกับสาวมัน
ภาษาจะต้องว่าปากแห้งแต่คอยลูกคอยค่ำเลยนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ จ้าจ้าจ้า อาการสภาพแต่ง ขอยืมพวงแขน จะกล่าวได้บอกคุณพี่ บ่เป็นอย่างดอกแม่นว่า หักอายอีหลี น้องนี่สิขอเป็นรอง รับรองคนทาง ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณตากล้องด้วย ถ้าภาพออกมาไม่สวยแสดงว่าเป็นน้ำกล่องนะ <laughs> ก็ได้เป็นน้ำกล่องขอบคุณรางวัลจากพ่อค้าผู้ใจดีทุกท่านเลยนะคะ สาวคนโต คือสมพงผู้สาวสาว ใจบ่ได้เสริมใหญ่รักผ่านการอกหักมาพ่อของปากหอมคง อยู่เป็นสาวเจ็บแค่มา ชีวิตของมันอยู่ได้การลอง สิเอาอย่างไร ก็ผู้ใดหัวใจก็เจ็บทุกครั้งบ่จริงจังสิพอทางเป็นตะนายสาวโลโซซึมเฮาคงเศร้าใจ พอแต่ผู้ชายที่หลายใจเป็นประจำต้องพอผู้ชายที่หลายใจเป็นประจำ ใจบ่ได้เสื่อมใหญ่รักการอกกลางหัวรักสีดำโลก ผู้สาวโลโซโซสุนสะดุชาอยู่ใส่กระตามหัวรักสีดำโลกนี้ ขอเพลงรักผู้หญิงเรา อย่าบอกว่าเด้อ อย่าบอกว่าเด้อนะคะตาม คำขอที่ขอมากันแล้วกันนะคะจาก ปีหน่อยโต๊ะไดโน่นะ จากสคริปต์ที่ขอมานะคะจัดให้กันแล้วกัน อย่าบอกผัวเขาเด้อนะคะ ขอเสียงคนที่หนีแฟนมาเที่ยวหน่อยเลย ไม่คงไม่ปวดในสมองเย็บนะ โอ้ยว่า ฟังให้แน่เด้อที่เจอห้องกินเหล้ายังให้โอ้มาเมาเอาเหล้าเหล้าให้ลงคอมาให้คำคุยหัวใจจะลองมามวนผักดอกมาอีกออกลาเด่น หัวเด้อมาเจอ โอ้โหจ้า เอาไหนสาวๆคนไหนมีความหูขอมือหน่อยแล้ว โอ้ย อ่ะ อ่ะ ขันโทไม่รู้เป็นอะไรอยู่ข้างในกันโหที่รัก ถ้ามาหัวดังของเราแต่ก็เอาเจ้าไปขันใหญ่ ขัน ขันอยู่ที่ หลักนั้น ผมเป็นคนไทย อย่า ขันโหไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายขันเด้ เริ่มมีอาการคัน ฟังเสียง สาวสวยกันแล้วกันนะคะรอบนี้ ผมหาไม่ได้ ขันโหไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย ขันเด้ขันอยู่ข้างในโทที่ไรคนลุกทุกที ใจรักษาให้ได้จะเอาอะไรจะยกให้ทันที จะกินหรือฉีดก็ขอให้เป็นยาดี ลองไปฉีดยาสัก5-6 ที ด้วย จบไปแล้วจ้า ตามคำขอของเจ๊คนสวยนะคะต่อเลย ที่ได้พักผ่อน โอ้ยมัน ถูกรักให้กับรู้ตัวจะไม่ตรง โดน ก็รัก มา ให้แต่สั่งอารมณ์
หน้ายินดีมิตรไมตรีอย่าได้ขาด เพลงออกอากาศช่วยเชียร์อย่าได้นายนี้ส่วนตัวผมบอกได้เลยว่าเต็มที่ ถวายชีวิตชาตินี้ให้กับการทีม แฟนบอสินเนี่ยศิลปินก็มีให้ต่อแฟนบอสินเนี่ยศิลปินก็มีให้สุดต่อตามคำขอจัดให้ทุกทางฟังไหวหมดใจ อยู่ ไว้ ถึงมาใหม่อยู่ อโรคยาปรมาลาปอย การมีเมียน้อยเป็นลาภอันประเสริฐ อโรคยาปรมาลาเปย การได้เมียเป็นกระเทยก็เป็นลาภประเสริฐเหมือนกันสันว่า เดี๋ยวต้องไปซ่อมแห้งวันนั้นขึ้นมาใหม่เด้อผมสวิทย์ปริยาวจากเทศบาลตำบลทองนายกและสีส้มขึ้นประกวดสละลังร่วมกับนายกสมบัติกุลสุรีสีส้มสวัสดีครับ